โอ้ มาอัดคลิปใหม่อีกแล้วค่ะ ตอนนี้ตอนอันนี้เป็นพื้นที่รกร้างนะคะ อ่าดีเลยจะได้เป็น โอ้ เราได้เป็น เอิ่มเขาเรียกว่าอะไรโคมไฟอ่ะ โคมไฟเหรอ อืมมาอยู่ตรงนี้ได้ปะ โคมไฟเราจะต้องหลบให้เนียนนะคะ แบบอย่างเช่นตรงนี้ อ่าตรงนี้เนียน เฮ้ยมันมีสองอันเดียว อืมนะคะโอ้โหเป็นอันนี้อีกอือหือ อ่าทีนี้ก็ไม่มีปัญหาเจอแล้วใช่ไหม เขา โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้ากันเนาะเนาะ บ๊ายบาย เดี๋ยว